เจอเห็ด แล้วพี่ดาบอกว่าอันนี้กินได้ เราบอกจะกินดิบๆได้ด้วย
Okay.
No.
Right. A little bit.
<laughs> It's not poison, is it?
It's not poison, it's a proper mushroom. Look, there's some over here.
อ๋อมีเจอ
Look.
โอ้มีเยอะเลย โอ เค
Try it. Try that.
I'm not gonna die นะ
No, they're proper mushrooms.
โอเค
Look.
Wow, you have curry บากัน อยู่
Oh, no, I've been eaten. And it's a big one.
โอ้ตอนนี้บานแล้วอ่ะ อันนี้กำลังหนุ่มๆ พี่ดาบอกกินได้เห็ดอันเนี้ยไม่ตาย
I want to let them grow first.
No, you can pick that one in the middle one, see? Yeah. พี่ดาเก็บเห็ด
Get off my mushrooms, Lila.
นี่กำลังดีเลยอันเนี้ย What about that one?
Oh, it's been eaten. Look, they've been eaten.
Yeah, see, if you leave it grow, it will be like that.
Greedy, greedy. I let them grow a little bit more now, and I'll have, there's a couple of them there now.
This another one here.
There's another green there.
Yeah, อันนี้ก็ บาน
That's been eaten.
นี่ก็พลัมค่ะ กำลังจะแดง อันนี้อมเปรี้ยวอมหวานไม่หวาน ไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมาก มันอมเปรี้ยวอมหวาน อร่อย สวยมากดูสิ เนี่ยเต็มไปหมดเลย โอ้ This one sweet. ตอนนี้หวาน เนี่ยเหลืองๆแบบนี้หวาน
Look, they're falling off.
Yeah. สีเหลืองแบบนี้จะหวานมาก เนี่ย แต่อันที่แดงๆผสมเหลืองเมื่อกี้มันอมเปรี้ยวอมหวาน คราวนี้ก็ถึงเวลาเก็บแล้วนะคะ อุ้ยเยอะมากอะเยอะจริงๆ นู่นนะเต็มเลยนู่นนะใช่หมดเลย ใช่นางหมดเลย ธรรมชาติให้มา พี่ดาก็เก็บใหญ่เลย โอ้ over there as well พี่ดา
There's more down further, yeah.
Yeah. เนี่ยทั้ง แนว
They think they are sour. These are the sweet. Look at these. Look at this.
Yeah, I seen that one
Look, they just
falling off.
falling off.
โน่นตลอดไปนู่นเลยนะคะโน่นน่ะอยู่ตรงโน้นก็มีเหลืองๆเต็มอยู่ น้องหมา
Hey, what are you doing?
นี่คือบรรยากาศรอบๆแถวบ้านพี่ดาค่ะเนี่ย อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ดา เดินมา2 นาที อยู่ไม่ไกลจาก town นะ แต่ว่ามีพื้นที่ว่างๆเยอะเลย ที่ไปเดินป่าเดินอะไรกันเนี้ย สวย ดูลูกอันนี้
They're not quite falling off the tree, so maybe that's why they're not sweet yet.
พี่น้อง It's not ready, yeah.
Yeah, because they're not really falling off.
อ่า ดูลูกอันนี้แบล็คเบอรี่ เยอะมากมีแต่ลูกใหญ่ๆเลย แต่เขายังไม่ สุกดีเนี่ยถ้าสุกแล้วเขาจะเป็นสีดำอย่างนี้
Yeah, they're not ready to fall off, you know. I think that's why they're a bit sour.
เยอะมาก อีกต้นหนึ่ง
Look at Lila. <laughs>
<laughs> มันดกจริงๆนะเนี่ยดูมอง
Get out of there, you nosy.
มันดกจริงๆดู
Are they sweet or are they sour? Them ones, you don't think they're ready yet, do they?
No นี่ก็สีแดง
Oh, there's a red, red one, but there, look.
Oh yeah, try it สิมีแต่พลัมทั้งนั้นเลยเนี่ย
Oh, purple ones behind.
เนี่ยทั้งนั้นเลย
Mm.
หวานไหมเปรี้ยวหวาน Sweet and sour อีกอันหนึ่งนะคะ นัทอร่อยมากเนี่ย
Yeah, get out of there.
แต่มันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่อีก เยอะมาก เยอะมาก กำลังจะออก อันเล็กๆก็มีเยอะ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ อันนี้โชคดีมากเลยมันอยู่ต่ำๆ ถ้ามันแก่เนี่ย โอ้โห อร่อย อร่อยมาก เก็บกินมากลางทางกับพี่ดา มันกำลังออกยังไม่เยอะ เท่าไหร่
Don't eat them yet. We leave them grow.
Yeah, leave them grow. แต่ส่วนมากมันจะอยู่สูงๆนู่นนะ
We'll come back for the little ones. Oh, that's okay.
Yeah, two pecker.
Two pegger. That one's okay.
ต้นเชอรี่ แต่ลูกมันหมดแล้ว นกกินหมดมาไม่ทันโอ้มีลูกอยู่ไม่กี่ลูก เนี่ยค่ะ มันหมดแล้ว มาไม่ทันนก นกกินหมด เนี่ย มีหลงเหลืออยู่ให้เห็นนิดหน่อย เชอรี่เนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าเราจะต้องมาเร็วกว่านี้ อยู่ที่ทางไปบ้านพี่ดา เมื่อกี้เก็บอยู่ฝั่งโน้น ตอนนี้ย้ายมาฝั่งนี้แล้ว มาเก็บแอปเปิลทีเนี้ย <laughs> น้องหมากับพี่ดารออยู่ตรงนี้ นี่คือต้นแอปเปิล ว้าว What the taste gonna be like this one? <laughs> I think gonna be nice. I can tell by the color of it.
พี่ดา try.
I'm testing them, eh?
Yeah, you're tasting. Not nice like a yeah.
A little bit, a little bit sharp.
Okay. หมาพี่ดากินแอปเปิลอะ So nice, Layla? So nice. หมาพี่ดากินแอปเปิลลูกพลัมก็กิน กินทุกอย่าง เลี้ยงง่ายเหมือนเจ้าของเลยอะ She love it.
Look at eating it.
Yeah.
You want to eat them?
หมาพี่ดากินทุกอย่าง ลูกแบล็คเบอรี่ก็กิน
They like them.
เนี่ย
One for Lila.
Layla, have some.
One for Delilah. You go, you do it.
กินทุกอย่าง
You want another one, Dave?
เลี้ยงง่ายเหมือน
Daddy find you another one now.
เจ้าของ
Okay, let me see.
หลังจากไปเดินมา น้องหมาก็ต้องทำความสะอาดก่อนเข้าบ้าน น้องเดฟกับน้องดีไลลา
On his foot. On his foot. Come on then. Your belly. Oh, you got button bobs on you. There we go. You're done. Go ahead. <laughs>
Lila, come on.
Lila, your turn.
She don't like water, is she?
No, she's not. She's not like a water like.
Oh. Oops! <laughs>
Good girl. She foot. Your leg.
Look at her face.
You motion. <laughs> You know that, the side.
All right, Dave.
<laughs> Look at her. Oh, you like it for that, yeah?
<laughs>
There we go, all done.
Well done. Well done, Dave.
You know, you missed the towel now. On the towel. That's a good boy.
รู้จักความมากเลยหมาเนี่ย พี่ดา เขาเทรนดีมาก
There's a good boy. Very, very belly. And feet.
<laughs> Now it's fun time.
There we go.
<laughs>
Delilah's <laughs> turn, man. Leave her alone now. Delilah, come on, babes. Come here, man.
Come on, princess.
There we go. Right.
<laughs>
Your chin. You like two apples in you? There we go.
Well done. <laughs> Fun time for Dave again. บ้านพี่ดา ดอกไม้สวยมาก มีสระน้อยด้วยในนี้ ก็มีปลาหลากปลาหลายตัวหลายสี เขาจัดสวนได้สวยดี น่ารัก ต้นบอนไซ มีเล็กๆต้นอันนี้สวยดี มีปลาเยอะเลยในเนี้ย แล้วก็มีสระน้อยๆตรงนี้ด้วย จัดสวนได้สวยมากอ่ะ แล้วก็วิวนอกบ้าน มีผักสวนครัวอยู่ตรงโน้นเล็กๆ ปลูกถั่ว ปลูกแตงกวา สตรอเบอรี่ก็มี วิวรอบๆบ้าน เงียบสงบ น่าอยู่ แม่พี่ดาปลูกต้นไม้ พี่ดาเป็นคนตัดหญ้า ดอกไม้สวยมาก นี่คือหลังบ้านพี่ดา ขอบคุณมากนะคะที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำวิดีโอต่อไปเรื่อยๆมาให้ชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ